สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Bee Cute วันนี้เราจะมาวาดรูปแผนที่ประเทศไทย แบ่งตามภูมิภาคกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาวาดแผนที่กันเลยค่ะ โดยแผนที่ประเทศไทยของเรานะคะ จะรูปร่างคล้ายขวานทองค่ะ โดยตอนที่เราลากเส้นนะคะ จะต้องมีความหยักความขรุขระค่ะ ถ้าลากเส้นแบบเรียบๆ แผนที่ของเราจะไม่สวยนะคะ วาดตามพี่บีกันได้เลยค่ะ เมื่อได้แผนที่แล้วเราจะมาวาดเส้นแบ่งเขตภูมิภาคกันค่ะ โดยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 6 ช่องนะคะ เพราะเรามี 6 ภูมิภาคค่ะ วาดเสร็จแล้วเรามาระบายสีกันเลยค่ะ โดยแต่ละช่องนะคะ เราจะระบายสีให้แตกต่างกันค่ะ เพื่อความสวยงาม วาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เรามาดูกันค่ะ ว่าแผนที่ที่เราวาดนั้นมีภาคอะไรบ้าง ด้านบนสุดนะคะก็จะเป็นภาคเหนือ ภาคตะวันตก ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก สุดท้ายล่างสุดนะคะ เป็นภาคใต้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ แผนที่ประเทศไทย วาดได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ Bee Cute ด้วยนะคะ เราจะมาวาดรูปใหม่ๆด้วยกันค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ